ไม่ไม่อยากจะฟังไงเข้าใจไหมไม่อยากจะฟังไม่อยากจะเชื่อไงมันมันมันเศษดินปลายเล็บมันยาก ผมเข้าใจอยู่ว่าคนฉลาดน่ะมันมีเยอะ เวลาเนี้ยคนฉลาดน่ะมันมีเยอะพร้อมจะเป็นอาจารย์คน พร้อมถ่ายเทธรรมะ พร้อมคุยนู่นคุยนี่เนี่ยคนฉลาดน่ะมีเยอะแต่คนฉลาดนั้นน่ะหนีอเวจีนรกคนยัง ผมถามแค่นั้นหนีนรกคนยังแค่นั้นน่ะตัวเองจบกิจเหรอ ธรรมะทั้งหมดทั้งพวงเนี่ยผมจะบอกให้ที่พยูสอนเรียนเรียนกันเนี่ยเป็นของพระอรหันต์ ตำรานั้นน่ะเป็นของพระอรหันต์ไม่ใช่ของปุถุชน เราอ่ะไม่รู้อะไรเยอะผมมาอย่างนี้นะผมไม่ได้เป็นพระนะ ไม่ได้เป็นพระ ไม่ได้เป็นอะไรเหมือนอาจารย์พยูนะไม่มีชื่อเสียงนะกรุณาเชื่อผมมีหูฟังหูไว้หน่อยๆก็ดีนะ ธรรมะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นของธรรมะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็น